มหากาพย์ tier list ที่รวมซอมบี้และพืชมาอยู่ด้วยกัน แล้วจัด tier list แบบบ้าคลั่งกันเถิดทุกคน โอเคทุกคนนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ แล้วก็วันนี้เราก็มาใน tier list นั่นเองนะ ในที่สุดก็มาแล้วนะสำหรับ tier list ว้าว ผมก็ได้ไปลองพืชตัวใหม่มาแล้วก็ซอมบี้มากันแล้วนะ แล้วบอกเลยว่าคราวนี้ก็ไม่พลาดนะ คราวก่อนก็คือยังไม่รู้ความสามารถก็คือจัดไปมั่วแล้ว อันนี้ก็คือรู้ความสามารถกันทั้งหมดแล้วนะ ก็คือจัดได้แบบสมใจทุกคนแน่นอนนะ ก็บอกเลยว่าสำหรับคราวนี้นะผมก็ได้จับรวมทั้งหมดเลยนะ ก็บอกเลยว่าไม่แบ่ง part ไม่แบ่งอะไรเพราะว่าตัวละครมันก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นตัวละครทั้งหมดที่อัปเดตมาในอัปเดตใหญ่ สองจุดสอง อัปเดตนะ ก็ถือว่ามีประมาณ ยี่สิบสี่ ตัวหรือเปล่า ถ้ารวมซอมบี้กับพืชทั้งหมดนะ โอเค ไม่ต้องพูดเยอะกันดีกว่านะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ ไปเลยดีกว่านะ ไปจัด tier list กันเลย โอเค ก่อนอื่นเราก็มาดู tier list กันก่อนนะ tier list ของผมในวันนี้ก็มีไม่เล่นด้วยดีกว่า แขนหาย เป็นเพื่อนกันได้เว้ย อิ่มเลย แบบแก๊งโอริโอเลยอย่างนี้ โอ้โห ก็ต้องมีคนงงแน่นอนว่าอะไรแก๊งโอริโออะไรพี่ ก็ทุกคนก็ไปดูข่าวอ่านข่าวนะทุกคนนะ ผมก็ไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับผม ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นดีกว่านะครับผมมา tier list กันเลย ตัวแรกนะก็จะเป็นอ่า Gatling Peashooter ที่เป็นร่างน้ำแข็งนะครับผม มันก็ไม่เชิงว่าเป็นอะไรน้ำแข็งหรอก มันเป็นแบบที่มันยิงไปก็เป็นเหมือนคล้ายๆหินนะ โดนหัวซอมบี้ก็แบบหลุดโคตรจะง่าย ก็บอกเลยว่าเหมือนแบบปาหินใส่หน้าเลย <laughs> ถ้าผมเป็นซอมบี้นี่คือโอ้โห ไม่น่าจะเดินมาแล้วอย่างนี้ เออเดี๋ยวมาขอวิเคราะห์ความสามารถกันนิดนึงนะ จะยิงไปแล้วก็ยิงรัว แต่ว่าปกติถ้าเป็น Gatling สีเขียวนะ เป็นตัวร่างธรรมดาก็จะยิงไปสองแถวใช่ไหม แถวแรกกับแถวสอง แต่อันนี้ก็คือยิงไปแถวเดียว แต่จะไปเพิ่มใน damage ที่ damage โคตรจะแรงนะ ยิงพวกซอมบี้ธรรมดาก็คือหัวหลุดไปโคตรจะง่าย ถือว่าโอ้ยตึงนะ เออจะพูดยังไงดีวะ มันก็ตึงนะครับผมนะ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นนะ อืม เอาไปแขนหายปะ หรือว่าไม่เล่นด้วยดีกว่า อืม เอ้ยเอ้ยเอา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  นี่เดี๋ยวทุกคนจะโกรธผมนะ แต่ในความรู้สึกผมก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน โอเค มาตัวต่อมานะก็จะเป็นตัวตุ่นที่ผสมกับอ่าวอลนัท obsidian นะครับผมสำหรับความสามารถก็คือมีซอมบี้เดินมาใช่ไหม แล้วก็มากิน พอกินพอกินแล้วก็ความถึกก็คือเท่ากับเป็นตัววอลนัทเลยนะ แล้วแต่จะมีความพิเศษก็คือจะเป็นระเบิดเหมือน Potato Mine ที่เป็นเพราะว่าเอาวอลนัทไปผสมกับ Potato Mine ใช่ไหม ก็จะมีความสามารถของ Potato Mine แต่ damage ก็ไม่ถือว่าแรงเท่า Potato Mine นะครับผม ไม่ใช่ว่า one shot นะ แต่ว่าความถึกแล้วก็สามารถทำ damage ได้ก็ อืม ปกติมันเป็นโบนัสก็คือมันโกงอยู่แล้วนะครับผม งั้นก็ไปอยู่ ไม่เล่นด้วยดีกว่า ใครจะไปเล่นด้วยอย่างนี้ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวที่มันสามารถรวมดาวแล้วก็ปาไปใส่พวกอันนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็น่าจะระเบิดใช่ปะ ผมเห็นผ่านๆนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้เคยใช้สักเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว support นะ ไม่ใช่ว่าตัวทำ damage เอง แต่ถ้าไม่มีตัวดาวก็ อืม มันก็ไร้ประโยชน์นะ เป็นสาย support ก็เอาอันนี้ไปแล้วกัน เป็นเพื่อนกันได้เว้ย ตัวต่อมา โอ้โห แมวน้ำตัวนี้บอกเลยว่าโคตรจะโกงอะไรวะเนี่ย เป็นตัวที่ผสมโคตรจะง่ายที่แบบต้นเกมมาก็อาจจะได้ใช้เลยก็ได้ เพราะว่ามันรวมง่ายมาก ความสามารถนี่ก็คือแบบต่างกันลิบลับจากการรวมเลย ก็คือมันรวมง่าย แต่ว่าความสามารถก็คือโหดเวอร์วังอลังการมาก ก็คือความสามารถปกติก็คือจะยิงแบบไปทุกเลนเหมือนแมวปกติ แต่จะมีความสามารถพิเศษก็คือเวลามันยิงซอมบี้ใช่ไหม แล้วมันจะมีเป็นเสกเป็นโดรนมา แล้วก็ยิงเป็นหนามที่แบบยิงเป็นเส้นตรง เป็นแถวเป็นแถวแบบโคตรจะรัวทุกคนแบบเป็นเส้นตรงเลยนะเอ้ยโกงมากโกงจัดตัวนี้อ่ะ ผมชอบเหมือนกัน ผมชอบ ผมชอบตัวนี้ ไม่เล่นด้วยดีกว่าซอมบี้ใครจะไปเล่นกับมันวะ ตัวต่อมานะเห็ดเมาอะไรวะเนี่ยเห็ดเมาระเบิดเนี่ย มีคนบอกว่ามันสามารถระเบิดแล้วก็จะเสกเป็นซอมบี้ดำใช่ไหม อืมซอมบี้ดำคือซอมบี้ตัวไหนวะซอมบี้นักวิ่งหรือเปล่าหุ้ย เสกซอมบี้นักวิ่งเป็นพืชเอ้ยเป็นฝั่งเราใช่ไหมแล้วก็จะไปกินพวกซอมบี้แล้วก็จะมีความสามารถในการระเบิด แต่ก็ สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะว่ามันเป็นแบบว่าเป็นดูมชูมใช่ไหมเอาไปอ่าไม่เล่นด้วยไหมวะเออซอมบี้ใครจะไปอยากเล่นด้วยว่าถ้ามันจะโกขนาดนี้ ตัวต่อมานะครับผมนะนี่เป็นอะไรวะตัวกระถางนะตัวฟักทองที่สามารถใส่กับพวกที่เป็นอะไรวะสองแถวพวกใหญ่ๆนี่แหละนี่พวกตัวกินแกลลิงอะไรอย่างนี้นะอันนี้สำหรับตัวนี้ก็เป็นสายแบบป้องกันอะไรอย่างนี้นะแต่ความสามารถก็คือยังไม่แน่ชัดกันสักเท่าไหร่นะแต่รู้สึกว่ามันน่าจะป้องกันได้แบบโคตรจะถึกนะแต่ก็ไม่รู้ว่า คือเรารวมกับแม่เหล็กใช่ไหมมันน่าจะดูดหมวกได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับผมอย่างนั้นก็เอาไปที่ แขนหายเลยก็แล้วกันเพราะยังไม่รู้ความสามารถแน่ชัดกันสักเท่าไหร่หรือว่าเอาเป็น เพื่อนวะอืมมันเป็นสายแบบป้องกันนะแล้วก็เออมีข้อเสียในการอ่าใช้ได้แค่ตัวที่มันเป็นร่างใหญ่ๆอ่ะแต่ว่าตัวปกติก็ใส่ไม่ได้อืมเอาเป็น เป็นเพื่อนกันได้เว้ยกับซอมบี้ไปเป็นเพื่อนกันได้นะต่อมานะก็เป็นแกตลิงปกติแกตลิงตัวนี้แน่นอนว่าต้องอยู่ชั้นที่ต่ำกว่าตัวนี้แน่นอน ว่าตัวนี้ก็ความสามารถก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการขนาดอะไรขนาดนั้นนะก็คือจะยิงไปรัวๆแล้วก็ยิงเป็นสองแถวนะถ้ามันไม่ใช่ร่างตัวนี้ก็คือยังไม่เวอร์อะไรสักเท่าไหร่นะครับผมก็เอาไปที่ เป็นเพื่อนกันได้เว้ย เป็นเพื่อนกับซอมบี้ได้ประมาณนี้อ่ะ โอ้ยตัวต่อมานี่เป็นตัวอะไรวะ ตัวใบพัด อะไรสักอย่าง สำหรับตัวนี้นะก็จะเป็นการแบบยิงไปใช่ไหม แล้วปาไปแล้วก็จะไปสามารถโจมตีพวกซอมบี้ได้แล้วก็ทะลุได้ แต่รู้สึกว่า damage จะเบามากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นหัวเดียวนะ มันจะมีสองหัวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสำหรับหัวเดียวก็เอาไปอิ่มเลยก็แล้วกัน ซอมบี้กินนี่แบบอิ่มเลยนะ ตัวต่อมาว้าว ตัวนี้เป็นเห็ด อ่า เห็ด เห็ดขี้กลัวอีกแล้ว บอกเลยว่าเห็ดขี้กลัวนี่สองอัปเดตมานี่ก็คือแบบเวอร์วังอลังการมากๆนะ คือแบบ อืม มันไม่ใช่เห็ดขี้กลัวแล้ว อันนี้เห็ดแบบเห็ดที่โคตรจะโหดแล้วเนี่ยอย่างนี้ โอ้โห เป็นการรวมของ Peashooter ร่างโดมชูมผสมกับเห็ดขี้กลัวนะครับผมนะ แล้วความสามารถบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยครับผมนะ ก็คือจะเป็นการยิง Doom Shroom ไป แต่ว่าจะเป็น Doom Shroom ที่เล็ก แล้วก็ยิงยิงรัวไป แล้วก็จะมีโอกาสที่จะเป็น Doom Shroom ตัวใหญ่ แล้วสามารถระเบิดได้ด้วย ไม่ใช่ว่าระเบิดทั้งแถบนะเว้ย เป็นการระเบิดที่แรงแรงมากๆเลยนะครับผมนะ แต่ก็มันก็ไม่ได้ยิงทะลุหรือว่าสามารถเป็นวงกว้างอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือโดนแล้วก็โดนตัวเดียว อืม ได้นะครับผม แต่ว่ายิงรัวนี่แหละคือข้อดีอะ ไปเลย แขนหาย ซอมบี้นี่ก็คือแขนหายไปเลยนะ ตัวต่อมาว้าว นี่ไงตัวใหม่ที่มีในเวอร์ชันไฮบริดด้วยนะ ก็คือตัวนี้ก็จะใช้ในการรวม ต้องมีสิ่งที่ต้องมาเพิ่มพลังให้เขาด้วยนะ ก็คือถ้าไม่มีพลังก็คือยังไม่ได้โหดอะไรสักเท่าไหร่นะ ก็คือกากเลยแหละ ก็เหมือนคนเรานี่แหละ ก็ต้องกินข้าวก่อน แล้วก็จะค่อยแบบมีแรงอะไรอย่างงี้นะ น้องตัวนี้ก็คล้ายๆกันแหละ คือเราต้องเอาต้นน้ำแล้วก็แตงโมแล้วก็แตงโมน้ำแข็งนะใส่ไป แล้วก็ร่างสุดท้ายก็คือจะสามารถยิงเกือบทุกลูกในเกมออกมานะครับผมนะ ก็คือตึงมากๆนะครับผม แขนหายเลยสิครับ ซอมบี้อยู่รออะไรเนี่ย ว้าว อะไรเนี่ย อันนี้นะ อืม เป็นตัวกินที่อัปเกรดมา แต่ความสามารถก็ มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเหมือนตัวเลยนะ ตัวโคตรใหญ่ๆ แต่ความสามารถก็คือยังธรรมดาอยู่นะครับผมนะ ก็คือจะสามารถกินพวก ที่มันเป็นตัวใหญ่ได้ แล้วก็ซอมบี้ตัวเล็กก็คือกินแล้วก็ยังเคี้ยวนานเหมือนเดิมนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะแบบเคี้ยวแบบไม่นานนะสำหรับตัวนี้ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นก็อยู่กับเพื่อนไปแล้วกันเนี่ย เป็นเพื่อนกันได้เว้ย เป็นเพื่อนกับซอมบี้ได้ ตัวต่อมาเป็นตัวที่ <laughs> ผมหาไม่เจอนะครับผมนะ แต่ว่ามันก็อัปเดตมาใน สองจุดสอง นะ แต่ยังเป็นตัว beta อยู่นะครับผมนะ ก็คือตัวละครลับ อันนี้ก็ไม่รู้ความสามารถนะครับผม แต่ว่าเป็นตัวละครที่ลับมากๆนะ เป็นตัวละครที่ผมหาไม่เจอ เออ ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่ผมหาก็ไปดูได้นะครับผมนะ แต่ว่าคือรูปทรงโคตรเท่เลยนะครับผมนะ เอาไปที่อิ่มเลย เพราะว่าซอมบี้มันกิน เพราะว่ามันยังทำตัวอะไรไม่ได้ นี่ถ้าหาเจอนี่ซอมบี้ก็กินอิ่มเลย ตัวต่อมา Peashooter Sniper ที่เป็นร่างลาวา ว้าว ตัวนี้เป็นตัว Peashooter ที่เป็นร่างอัปเกรดของ Peashooter ปกตินะ ก็คือ Peashooter ร่าง sniper ปกติก็คือจะสามารถยิงแล้วก็ยิงก็แรงอยู่แล้วนะ อันนี้ผสมกับลาวาเพิ่ม damage เข้าไปด้วย ว้าว ยังไงก็ตึงอยู่แล้วนะสำหรับตัว sniper อะ sniper มันตึงอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับวิธีหาตัวนี้ก็คือเปิดตามกล่องนะหรือว่าตามการ์ดที่มันตกลงมาหรือว่าต้นข้าวก็ได้นะครับผมนะตึงตัวนี้ซอมบี้แขนหายเลยอย่างนี้ยิงแขนไงอืมตัวผู้หญิงว้าวตัวนี้ นี่ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าตัวนี้ลูกรักลูกรักแบบของผู้สร้างเกมนะนะก็คือมันโคตรแรงเว้ยมันยิงอะไรว่าซอมบี้ตัวนี้อ่ะนี่ซอมบี้ตัวนี้คืองงเลยแบบเพิ่งเดินไปวืบตุยไปดูเลยคลิปที่ผมอะไรว่าไปดูซอมบี้อ่ะคือมันโกงเกินต่อมา Peashooter นักแข่งที่เป็นร่างน้ำแข็งนะครับผมนะก็คือตัวนี้ก็จะยิงน้ำแข็งปกติแต่ยิงเพิ่มมาเป็นหกลูกนะแต่ทุกคนฟังมาตอนนี้ก็คือทุกคนก็ต้องงงว่าเฮ้ยมันความสามารถอะไรวะแล้วทำไมมันเป็นนักคงนักแข่งอะไรอย่างงี้ทำไมมันกากอะไรขนาดนี้แค่เพิ่มมาแค่สองอันเนี่ยทุกคนอย่าเพิ่งประมาทมันนะตัวนี้บอกเลยว่ามันตึงมากๆนะก็คือจะมีโอกาสที่มันจะยิงเป็นลูกรัวๆแบบก็คือยิงแบบรัวๆเออมันรัวจัดเลยอะเออมันรัวจริงแล้วโคตรเท่เลยตัวนี้อะบอกเลยว่าอืมยิงรัวมากๆนะแต่ก็ไม่รู้ว่า damage มันสักเท่าไหร่กันนะแต่ที่ผมรู้ก็คือว่ามันก็ไม่ได้ค่อยแรงอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมนะไปอยู่แคนหายก็แล้วกันนะตอนนี้ก็ไปอยู่กับเพื่อนเลยแคนหายด้วยกันเลยซอมบี้แคนหายเลยนะเวลายิงเนี่ยตัวต่อมานะครับผมนะตัวอะไรว่าตัวดาวกระจายที่เป็นสองล่างสองหัวนะครับผมนะตัวนี้ก็อยู่ในอิ่มเลยอันนี้น่าจะอยู่ตรงกลางแล้วมั้งเป็นเพื่อนกับซอมบี้ได้โกงแต่ว่า damage ก็เบานะเบาหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวจะมีคนด่าผมอีกว่าเอ้ยมันเบายังไงวะพี่มันไม่ได้เบานะเว้ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับผมนะตัว sniper มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็อยู่กับเพื่อนเลยนี่โอเคทุกคนมาถึงซอมบี้กันแล้วนะครับผมนะซอมบี้บอกเลยว่าอัปเดตนี้แม่งโคตรจะเถื่อนนะครับผมนะบอกเลยใครที่จะมาเล่นนี่แบบว่าจะไปเล่นแต่พวกด่านอีเวนต์อะไรอย่างงี้นะเพราะว่าด่านปกติมันก็จะน่าจะไม่เจอแหละแต่ถ้าเล่นอีเวนต์ก็น่าจะเจอพวกนี้อย่าเล่นเลยทุกคนผมว่าเพราะว่ามันตึงเกินมันโกงจัดเลยอะสำหรับอ่าซอมบี้ที่มันเพิ่มมาใหม่นะเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะอ่าทำอย่างนี้นะทุกคนนะก็คือสลับกันนะก็คือข้างบนนี่คือแบบว่าซอมบี้มันกากนะแล้วลงมาล่างนี่คือซอมบี้มันโหดที่ผมจัดอย่างนั้นก็คือเพราะว่าซอมบี้อ่ะถ้าผมจัดเหมือนเดิมอ่ะก็คือมันจะไปกองกันตรงนี้นะมันก็จะไม่ได้มีตัวมาอ่า tier list ข้างล่างผมนะก็คือมันเหงามันไม่มีอะไรซอมบี้ที่ผมไม่อยากเจอที่สุดก็คือไอ้นี่แหละไอ้ตัวแรกนี่แหละแบบแก๊งโอริโอเลยโอ้โหไม่อยากเจอเว้ยไม่อยากเจอก็คือมันอมตะนะครับผมนะก็คือเวลาเรายิงใช่ไหมแล้วเวลามันกินน่ะก็คือมันมีเกาะ แล้วเลือดมันปกติก็คือ แปดพัน นะก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่มันก็เยอะอยู่ แต่มันจะเป็นจะมีเป็นเกาะเสริมนะ แล้วไอ้เกาะตัวนี้ก็คือจะสามารถเพิ่มได้ขึ้นไปเรื่อยๆทุกๆครั้งที่มันกินนะ แล้วตัวนี้บอกเลยว่าวิ่งโคตรจะเร็ว โอ้ยแบบมันครบเครื่องทุกอันนะทุกคนไม่ต้องพูดเยอะหรอกสำหรับซอมบี้ตัวนี้อ่ะ ตัวต่อมานะครับผมนะ ผมเห็นทุกคนบอกว่ามันโหดนะ เห็นหลายคนบอกอยู่ว่ามันโหดนะสำหรับตัวปลาหอกสำหรับตัวปลาหอกเนี่ยก็คือมันสามารถปาหอกมาแล้วก็ถ้าระวางอยู่ตรงอ่าตำแหน่งที่มันปาหอกมานะก็คืออ่าพืชเราจะโหดจะตึงขนาดไหนก็หายนะครับผมนะ ตึงเป็นอีกตัวที่ผมไม่อยากเจอแล้วมันมาแล้ว <laughs> มันมาโคตรจะเยอะไอ้ตัวนี้เวลามันมา เออเอาเป็นอิ่มเลย มันกินอิ่มเลยอ่ะ เออพวกซอมบี้กินแบบคืออิ่มเลยนะ โอเคมาอีกตัวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวปลาหอกที่เป็นร่างอัปเกรดร่างที่สองมานะครับผมนะ ก็คือความสามารถก็คือจะมีการปาหอกมาแล้วก็จะมาระเบิดพืชเราสองคูณสองบล็อก แต่ความเร็วในการเดินเร็ว แต่ว่ากินก็ไม่เร็วกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมมีตัวแก้ทางมันอยู่นะ ก็คือนี่นี่น้องนี้ น้องอะไรวะ น้องทานตะวันเนี่ย <laughs> ตัวนี้แบบมันมีตัวแก้ทางนะครับผมนะ เอาตัวนี้ไป ถ้าไม่เป็นการแบบว่าอะไรวะ เดี๋ยวทุกคนจะด่าผมนะ ก็ไปอยู่ด้วยกันดีกว่านี่ ผมว่ามันเหมาะเลยถ้าอยู่ตรงนี้อ่ะ เออแล้วต่อมานะครับผมนะ เป็นตาลุงที่อ่านหนังสือในวีลแชร์มา ดูจะไม่มีพิษมีภัย แต่อย่าให้หนังสือพิมพ์เขาขาดเลยนะ เพราะว่าถ้าหนังสือพิมพ์เขาขาดแล้วก็บรรลัยเลยนะครับผม <laughs> จะเสกเป็นซอมบี้เป็นแถวแถบโคตรจะเยอะมา แล้วก็จะไปยิงระเบิดใส่พืชของเราตุ้มแล้วมันมีการยิงทะลุด้วย <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคือเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วบอกเลยถ้าเราไม่ได้เอาเซตแบบพวกระเบิดมาอะไรอย่างนี้นะ มันไม่ไหวเลยนะสำหรับตัวนี้อ่ะก็คือตัวแก้ทางก็คือเป็นพวกเซตระเบิดแหละ ถือว่าตัวนี้ก็สามารถรับมือได้นะครับผมนะ ก็อยู่ไประดับกลางๆไปแล้วกันเป็นเพื่อนกันได้เว้ย เป็นเพื่อนกับพวกพืชอะไรอย่างนี้ได้นะ ตัวต่อมาว้าว เป็นตัวที่บุกได้ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วตัวนี้ ใช้สำหรับการบุกเป็นโคตรจะตึง ตัวนี้มันรับมือได้ยากมากๆนะ เพราะว่าจะเป็นการเสกเป็นพวกกระโดดออกมานะ แล้วก็จะเป็นหลายขั้นแบบเป็นรถอะไรอย่างนี้นะ หลายขั้น มันจะเน้นเป็นจำนวนมากๆนะ บุกแบบไปทีเดียวอะ ถ้าแบบพืชเราไม่แรงจริงๆอะก็คือไม่ไหวเลยนะ มันบุกโจมตีเข้าไปจนถึงฐานได้แบบรวดเร็วเลยนะตัวนี้อะ อิ่มเลยอย่างนี้ กินพืชอิ่มเลย นี่ราชาเราแมงมุมเหล็กกล้าเข็มทองอะไรสักอย่าง ไปเลยดีกว่าความสามารถในการเสกพวกรถยนต์แบบ โอ้ยการโจมตีทางอากาศนี่คือมาหมดเลย แล้วมาเป็นเป็นร้อยเป็นพัน โอ้โห แบบมันเวอร์เกินอ่ะทุกคนไปดูเลยคลิปผมก็คือโทรศัพท์ค้างไปเลย มันสามารถทำลายโทรศัพท์ผมได้เลยอ่ะทุกคนตัวนี้ โอเคนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็น tier list ที่ผมจัดได้ประมาณนี้นะ ก็รู้สึกว่าโอเค เป็น tier list ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะสำหรับอัปเดตนี้ก็คือว่ามีพืชหรือว่าตัวละครอะไรเยอะนะครับผมนะ ถ้าเอามาหมดนี่คือน่าจะคลิปยาวน่าดูนะครับผมนะ โอเคถ้างั้นทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะสำหรับ tier list ก็มีประมาณนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย